วันนี้มันมีข้อมูลที่ช่องแปดเราไปได้มาขอดูจุดเกิดเหตุก่อนนะเป็นภาพที่ผมว่าหลายคนถ้าติดตามตั้งแต่ช่วงข่าวเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงของเราข่าวใหญ่เนี่ยนะผมทวนภาพก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ดูความคืบหน้าประเด็นก็คือว่ามีผู้ชายคนหนึ่งลอยคออยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่ารถเนี่ยเขาจมน้ำแล้วปรากฏว่าคนนี้เป็นตำรวจด้วยชื่อว่าสิบตำรวจโทประกรณ์เกียรติ
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นตำรวจอยู่ที่อยุธยาแล้วแกก็ร้องไห้เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกขึ้นมาเจ้าหน้าที่พยายามจะช่วยแกบอกแกไม่ขึ้นมันจะมีภาพตอนแกลอยคออยู่ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ไหนๆขอดูภาพเปิดภาพตอนลอยคอขึ้นมาหน่อยดิฮะเพราะว่าประเด็นคือเห็นบอกว่าตอนที่กู้ภัยพยายามจะช่วยมันจะเป็นคลิปนี่นี่ฮะ แกก็ร้องไห้แล้วแกบอกผมไม่ขึ้นมีคนติดอยู่ในรถบอกว่ารถแกตก
จับจับห่วงยางข้างหนึ่งอ่ะ
ชมได้ยินเสียงร้องไห้ใช่ไหมครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทีมงานมีตัวที่มันมีเสียงมีซับใช่ไหมที่บอกประคองหน่อยซิไม่ไหวแล้ว เพราะว่าประเด็นก็คือเจ้าตัวร้องไห้ตลอดเวลาตอนแรกไม่ยอมขึ้น เขาก็ถามบอกทำไมไม่ยอมขึ้นเจ้าตัวบอกว่ามีคนเนี่ยจมอยู่ในน้ำหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยพยายามปฏิปต่อถามว่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ
ตัวเขาติดอะไรป่ะ
อยู่บนล้อพี่
ประเด็นก็คือถามว่าแล้วใครอยู่ในน้ำเขาบอกว่าแฟนเขา
อืม
จนกระทั่งสุดท้ายเอาเอาตอนลากขึ้นมาเลยฮะหลังจากนั้นพอขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย มันจะมีภาพตอนที่เขาขึ้นบกแล้วเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีเสียงทางด้านสิบตำรวจโทประกรณ์เกียรติ
ดูก่อนพี่ดูในตองก่อนแล้วมันกักไว้เปล่าไปนู้นไปนู้น ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้
นี่ฮะ ดูตอนที่ยกรถขึ้นมาด้วยอันนี้เขาต้องปลดอาวุธก่อนถูกไหมเขาต้องปลดอาวุธและหลังจากนั้นเขาก็เอารถขึ้นมาฮะเพราะเจ้าตัวบอกว่ารถผมตกอยู่ในน้ำแล้วมีแฟนตกอยู่ในน้ำ ตรงบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมฮะเข้าใจว่าตรงนี้ก็คือจุดสะพานกลับรถพระรามห้าถนนนครอินทร์นี่ฮะเขาพยายามดูว่ามีใครอยู่ในน้ำไหมปรากฏว่าไม่มีฮะ ล่าสุดมันก็เลยเกิดคำถามบอกเอ๊ะแล้วทำไมพี่ร้องห่มร้องไห้ขนาดนี้อันนี้ด้วยความเคารพนะ ตำรวจกับทางชาวบ้านเขาบอกพี่เมาหรือเปล่า เพราะตอนแรกร้องไห้ไม่ยอมขึ้นจากน้ำบอกแฟนอยู่ในรถแต่พอไปดึงรถขึ้นมาโอ้โหรถแหลกเลยนะฮะ อาการของเขาเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาแต่บาดเจ็บเล็กน้อย อ้างว่ามากับแฟนแล้วก็บอกมีผู้หญิงติดอยู่ในรถอีกหนึ่งคน สุดท้ายเลยวันนี้คุณผู้ชมฮะ น้องณัฐวุฒิไปตามเรื่องนี้ ไล่เรียงวงจรปิดหน่อย ความจริงจะเปิดตรงนี้แหละฮะอ้าวเป็นยังไงครับเมย์เปิดหลักฐานขึ้นมาเลยฮะ
ไปดูกล้องวงจรปิดนะคะ ตอนที่รถแหกโค้งแล้วก็ตกน้ำเนี่ยเป็นรถฮุนไดของทางด้านปกรณ์เกียรตินะคะสิบตำรวจโทปกรณ์เกียรติเนี่ยคือแหกโค้งแล้วลงไปตรงน้ำแบบนี้เลยข้างหน้าคือน้ำนะคะมีอีกมุมหนึ่งใช่อ่ะดูอีกทีก็ได้ค่ะเนี่ยมาอย่างเร็วแล้วจริงๆมันต้องเลี้ยวขวาแต่นี่คือแหกโค้งใช่น้ำกระจายเลยค่ะ
เอาเหรอ ไหนดูอีกรอบดิ อุ้ย น้ำกระจายเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะ มันมี barrier ใช่ป่ะเมย์
ใช่มันมี barrier
โอ้โห
จะมีอีกมุมหนึ่งจะเห็นตอนตกน้ำค่อนข้างที่จะชัดเจนเพราะมันจะรับฝั่งที่เหมือนแหกโค้งไปแล้วเนี่ยค่ะ
เออเออเออ
ไฟมาเนี่ยนะคะปึ๊บ
อุ้ย
ตกน้ำลงไปแบบนี้น้ำตุ้มกระจายแบบนี้ค่ะ
เฮ้ยแล้วเขารอดอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ นี่คือเหตุการณ์ตอนประมาณเที่ยงคืนสี่สิบสามนาที
ไหนขอดูดูภาพมันจะมีวงจรปิดอีกใช่ไหมที่ว่ากู้ภัยมาจังหวะกู้ภัยที่เขาขับมาเนี่ยนะฮะแล้วก็เราเองเนี่ยได้มีโอกาสไปเจอกับทางด้านของชาวบ้านอย่างพี่สมชายเขาก็บอกเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะคือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะประมาณตอนเที่ยงคืนเศษๆโดยสาเหตุรถแหกโค้งคาดว่าน่าจะมาจากการประมาทของผู้ขับขี่เพราะส่วนใหญ่เนี่ยขับกันเร็วแล้วจริงๆยังโชคดีตรงไหนรู้ไหมปกติตรงนี้มันจะมีคนตกปลาโชคดีคือเมื่อคืนนี้ตอนที่ตำรวจแกแหกโค้งแล้วรถตกน้ำเนี่ยคือไม่ได้ชนคนตกปลามีเสียงของชาวบ้านนะฮะก็คือคุณสมชายเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณสมชายเนี่ยฮะ
ใช่
ผมก็อยู่ตรงนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วก็เราก็ออกตรวจออกอะไรกันตามปกติของกำนันและพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นพื้นที่หมู่สองเขตติดต่อจากหมู่สามประกอบกับถนนเนี่ยมันเป็นทางตรง นะครับหนึ่งประมาทสองไม่เคารพกฎจราจร อันดับหนึ่งคือเมาแล้วขับ ครับอันนี้คือเหตุเหตุที่เกิดขึ้นตรงนี้ให้ให้ให้พิจารณาจากจากภาพนะครับ ให้พิจารณาจากภาพ
ผู้ชมครับคือประเด็นเนี่ยเขาสงสัยว่าเมาแต่เมาไม่เมาต้องตรวจวัดแอลกอฮอล์อีกรอบหนึ่งเนี่ยนะฮะอันนี้เราบอกก่อนเป็นแค่ข้อข้อสงสัย
สันนิษฐานค่ะ
มันจะมีอีกมุมหนึ่งใช่ไหมอ่าเดี๋ยวขอดูหน่อยตอนที่แหกโค้งไปแล้วตอนที่รถกู้ภัยเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่าเขาหลุดมาได้ยังไงคำถามก็คือ เจ้าตัวกระเด็นหลุดออกมาจากรถอะทั้งที่ตัวเองพุ่งลงไปพร้อมกับกับรถใช่ไหม
อืม ค่ะ คือก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยมันจะมีวงจรปิดที่จะแสดงให้เห็นว่าเอามุมเอามุมจากชุดนี้ก่อนก็ได้นะคะมันจะมีทางด้านของถนนพระรามห้าเนี่ยจะเห็นว่ารถของสิบตำรวจโทเนี่ยขับมาอย่างรวดเร็ว
ขับกันมา
อ่ะจะ อ่ะเป็นมุมนี้อันเนี้ยจะขับมาอย่างรวดเร็ว
นี่นี่
ซึ่งเนี่ยค่ะมาละอันเนี้ยยังเห็นคันเดียวนะแต่จะมีมุมหนึ่งเพิ่มเติมที่ผู้สื่อข่าวของเราน้องณัฐวุฒิปงลังกาเนี่ยส่งมาให้เพิ่มเติมเพราะว่ามีผู้เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าคือพอเลี้ยวกลับรถใต้สะพานพระรามห้ามาปั๊บเนี่ยเขาจะเห็นมีรถสองคันก็คือทางด้านรถของสิบตำรวจโทที่เป็นฮุนไดเนี่ยกับ เก๋งซึ่งเป็นแท็กซี่คันหนึ่งเหมือนขับแซงกันมาไล่กันมาอย่างรวดเร็ว
อ๋อนี่ไง ต้องหยุดภาพแป๊บหนึ่งนะฮะเหมือนไล่บี้กันมา
ใช่ค่ะ เหมือนไล่บี้กันมา
อ๋อเหรอ
แล้วมันก็เลยมาตรงกับกล้องวงจรปิดตรงนี้ว่าเออมีการขับแซงและไล่บี้กันมาก่อนที่จะเกิดเหตุหรือเปล่า
อ๋อแล้วแท็กซี่รอด
อ่าเพราะแท็กซี่เขาเลี้ยวไป
แต่ เออแต่ตำรวจโทคือพุ่งอัดลงไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะถ้าเทียบกับวงจรปิดเนี่ยแล้วเอาภาพตอนลากรถขึ้นมาด้วยเนี่ยนะฮะคือวันนี้เนี่ยจากการสอบถามชาวบ้านเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ เมาหรือเปล่าเขาก็เลยสงสัยเนี่ยนะฮะเราไปเจอแฟนเขาแล้ว
อืม อืม
เมื่อคืนแกร้องไห้บอกแฟนแกอยู่ในรถเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คนก็ตกใจล่าสุดเราไปที่สภ.บางศรีเมืองเลยครับจังหวัดนนทบุรีตำรวจเรียกแฟนสาวของสิบตำรวจโทท่านนี้มาสอบปากคำ ตอนที่สอบปากคำครับ ใช้เวลาสอบอยู่นานสองชั่วโมง โดยทางด้านน้องบอกว่าตอนนี้ตำรวจท่านนี้อาการดีขึ้นโดยลำดับไม่ได้เป็นอะไรแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือไปงานเลี้ยงใช่ไหม
ใช่
ของผู้ใหญ่ แต่ไป
คือเหมือนตอนแรกจะต้องไปงานเลี้ยงของผู้ใหญ่แต่ปรากฏว่าทะเลาะมีปากเสียงกับแฟน
อ้าว
ก็เลยเหมือนไปดื่มกันเองที่บ้านญาติคือเรื่องนี้ทางด้านของเอ่อการทะเลาะกันแฟนเนี่ยบอกว่าไม่รู้การทะเลาะกันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเมื่อคืนหรือเปล่าเนี่ยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอตอนที่สิบตำรวจโทปกรณ์เกียรติบอกภรรยาผมอยู่ด้านในช่วยด้วยช่วยด้วยน่ะจริงๆน้องเขาไม่ได้อยู่ด้านในนะคะ
แฟน อ๋อเหรอ
แต่น้องเขาบอกว่าคือคงจะมาจากด้วยการก่อนหน้านี้ทะเลาะกันแล้วเขาคงรักกันมากก็เลยนึกว่าตัวเองอยู่ในรถ
รัก คืออย่างนี้ คือด้วยความเคารพน้องเนี่ยไม่ยอมบอกว่าเมาไม่เมาคือเรื่องนี้คุณผู้ชมฮะสังคมสงสัยเนี่ยคุณเมาหรือไม่เมา
อืม ค่ะ
คือตำรวจเองเนี่ยก็ยังไม่ได้พาไปตรวจแอลกอฮอล์อีกใช่ไหม
อืมอืม
มันก็เลยกลายเป็นคำถามแต่ผู้หญิงอะเข้าใจเขาก็ไม่กล้าบอกหรอกมั้งว่าแฟนเขาเมาเขาก็เลยบอกแฟนรักเขามากใช่ไหมก็เลยเหมือนจมน้ำปุ๊บก็เลยนึกถึงผู้หญิงก็เลยอ้างว่าหนูอยู่ในรถเพราะเป็นว่าผู้ชายเขารักมาก
อืม อืม
เหตุการณ์นี้เขาก็เลยคิดว่าหนูอยู่ในรถเพราะความรักคิดถึงและเป็นห่วงทางครอบครัวของสิบตำรวจโทรับทราบเรื่องแล้วและเครียดพอสมควรเพราะเจ้าตัวเป็นตำรวจแล้วยังมีการดื่มแอลกอฮอล์ส่วนรายละเอียดหนูขอว่ากันตามกฎหมายเอาลองฟังเสียงแฟนของตำรวจเปิดใจหน่อยครับ
ไหนไหมครับหัว
ก็เอ่อรักษาตัวดูอาการนะคะ
อ๋อเบื้องต้นแกเมื่อคืนแกไปไหนมาพี่แกไปกินเลี้ยงกับเพื่อนหรือไปสังสรรค์กับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยพี่
เอ่ออยู่ที่ทำงานค่ะ
เอาอยู่ที่ทำงานใช่ไหมอันนั้นคือเพิ่งกลับมาใช่ไหมครับแกกลับบ้านที่ไหนพี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพิ่งกลับ
จากอาการเมื่อคืนคือเขาน่าจะเมาครับ
อืม
หรือหรือยังไงฮะเพราะว่าเห็นมีบางช่วงที่เขาเหมือนคลุ้มคลั่งนิดนึงอะครับ
อืม ครับ อืมแกตามหาพี่ตอนนั้นอ่าตอนที่แกจะออกมาจากงานเลี้ยงเนี่ยแกบอกพี่ไหมว่าแกจะกลับบ้านแล้ว
อ๋อเอ่อบอกค่ะว่ากำลังจะกลับแต่คือเครียดเรื่องชีวิตคู่ค่ะไม่ได้มีอะไร ค่ะ
อ๋อ แกแกเครียดแล้วแกได้บอกไหมพี่ว่าแกจะกลับไปหาพี่กลับไปหาพี่หรือกลับไปหาญาติกลับไปหาอะไรอย่างเงี้ย
กลับบ้านค่ะกำลังจะกลับบ้าน
กลับบ้านที่พี่อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แถวไหนครับพี่
เอ่อ ขอ
อ่ะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ด้วยความด้วยความเป็นห่วงเขาห่วงพี่มากแค่ไหนครับเขาเห็นว่าตอนพอรถ
อืม
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเหตุการณ์ซึ่งเราได้ภาพวงจรปิดมาก็ขับเร็วพอสมควร
ค่ะ
อ่ะก็ยอมรับว่าดื่มนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าจะยังไงต่อไปอ่ะจบเรื่องนี้ครับ